สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะให้ชมหัวว่านพุทธกวักนะครับ หัวว่านพุทธกวัก อันนี้หัวหัวเริ่มต้นจะเป็น เป็นหัวอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แต่เราจะเป็นไหลลงไปใต้ดินลึกๆเลยนะครับ เหมือนว่านดอกทอง แต่หัวจะเล็กกว่าว่านดอกทองแล้วข้างในหัวสีขาว ส่วน เป็นข้อข้อ สีน้ำตาลจะถี่นะครับ ข้อตามหัวต่าง ตามหัวเขานะครับ เนี่ยเป็นกาบสีน้ำตาลค่อนข้างจะถี่ หักออกดูจะเป็นหัวสีขาวนะครับนี่ครับ หักออกดูแล้วจะหัวสีขาวอย่างนี้ เรียกว่านพุทธกวักนะครับ เป็นชื่อสิริมงคลและเป็นว่านโชคลาภนะครับ อันนี้เป็นว่านโชคลาภ แล้วก็คุ้มภัยอันตรายนะครับ ว่านพุทธกวัก สำหรับคลิปนี้ก็ให้ความรู้เพื่อนๆ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ